Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ผมได้นำระบบเทรดที่จะทำให้คุณเทรดได้ง่ายขึ้นในตลาด Forex นะครับ โดยแค่ใช้ อี เอ็ม เอ แค่เส้นเดียวนะแล้วก็เทรดใน Time Frame เอช โฟร์ นะครับ ก็อาจจะไม่ถูกใจสำหรับคนที่ชอบเทรดสั้นนะครับ แต่อยากให้ลองดูคอนเซปต์ในใน อี พี นี้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบ Time Frame เอช โฟร์ กับ Time Frame เล็กดูว่าชีวิตเราจะง่ายขึ้นมากแค่ไหนนะครับ แล้วก็ระยะกำไรเนี่ยกำไรมันมากกว่าแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า Time Frame มันใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของอารมณ์ในการเทรดแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันจะน้อยมากนะครับ ก็ผมจะใช้ อี เอ็ม เอ นะครับ ใช้เป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็มีเลเวลอ่าเป็นเลเวล หนึ่งหมื่น นะครับ ลบ หนึ่งหมื่น สำหรับคนที่เป็นโบรกที่ใช้ทองคำเนี่ย สองจุดทศนิยมก็เป็น หนึ่งพัน นะครับ กดโอเคนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายน้ำที่แบ่งระหว่างขาขึ้นกับขาลงนะครับ โดยเงื่อนไขในการเข้าเทรดเนี่ย เราจะดูตรงจุดที่เขาทะลุมานะครับ จะเห็นว่าเขาทะลุไปเนี่ย เราจะรอให้เขากลับมา retest เส้นแล้วก็ sell นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมซูมเข้าไปให้ดูนะครับ อ่ะ อย่าง อย่าง อย่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่าเขาทะลุออกไป ทะลุขึ้นไปเลยนะครับ แล้วกลับมา retest ตรงนี้เราค่อยเปิด buy นะครับ อ่า แล้วตรงนี้ก็กลับมา retest อีก แล้วก็เปิด buy นะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับ ทะลุลงมานะครับ แล้วก็มา retest เส้น แล้วก็เปิด sell นะครับ โดยที่ถ้าเราเปิด buy ตรง เปิด sell ตรงโซนนี้ เอส แอล ให้ตั้งไว้ที่โซนนี้นะครับ อย่างตรงนี้เหมือนกัน ทะลุลงมากลับขึ้นมาแล้วก็มา retest ตรงนี้ เปิด buy ตรงนี้ เอส แอล ตรงนี้นะครับ ที พี เนี่ย ประมาณหนึ่งต่อสองนะครับ เนี่ยนะครับ หนึ่งต่อสองนะครับ ก็จะได้ประมาณแท่งนี้นะครับผม เนี่ย retest แท่งนี้เราก็จะได้ประมาณแท่งนี้นะครับ แต่จะใช้วิธีการที่จะทำให้ได้กำไรเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ โดยการที่เข้าออเดอร์แล้วเนี่ย สมมุติว่าเขาเบรกขึ้นมาทะลุขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้เปิดเพิ่มก็ได้ เปิดตรงตรงที่เขาทะลุขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ แต่อาจจะเสี่ยงหน่อยนิดนึง เพราะว่าเขาเพิ่งจะยังไม่คันยังไม่ทัน confirm นะครับ พอทะลุมาเปิด buy เลย แล้ว เอส แอล ไว้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วระยะ ที พี ก็ช็อตแรกเนี่ย ที พี ไกลหน่อยก็ได้ ที พี หนึ่งต่อสาม ก็ได้นะครับ พอขึ้นมาเสร็จทำ new high แล้วก็กลับมา retest ถ้าไม่เก็บ ที พี เป็นระยะหนึ่งต่อสองใช่ไหมครับ ตรงนี้ได้เข้าตรงโซนนี้เนาะ ถ้าไม่เอาหนึ่งต่อสองก็เอาเป็นชุดกราฟทำ new high ก็ได้ครับ high ตรงนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม high ล่าสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ทะลุตรงนี้มา จะปิดเลยก็ได้ หรือจะเอา high นี้ก็ได้นะครับ ต้องให้กราฟทำ new high นะครับ เราถึงจะปิดเนี่ยอย่างตรงนี้ทะลุขึ้นไป กราฟก็ทำ new high หรืออีกอย่างหนึ่งคือกราฟทำ new high หรือกราฟวิ่งไปแล้วเนี่ย กราฟวิ่งไปแล้วทำ new high แล้วเราก็ เอส แอล หน้าไม้นะครับ ป้องกันทุนของเรานะครับ อย่างนี้ก็ได้ได้หลายรูปแบบครับ ปรับใช้ดู เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ จุดเข้า ตรงนี้ทะลุลงมาเสร็จปุ๊บ กลับมา retest นะครับ ตรงนี้เราก็เข้า sell ตรงโซนนี้นะครับหนึ่งต่อสามเท่า อ่าได้นะครับ ลองไปดูนะครับว่าจะใช้ อาร์ อาร์ เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ทะลุขึ้นไปแล้วกลับลงมานะครับ ตรงนี้มีแท่งเบรกเข้าไป เรา เอส แอล ต้องใต้ low นี้แล้วนะครับ อ่า เพราะว่าเขาทำ low ทะลุกรอบสีฟ้าไว้ เรา เอส แอล ไว้หนึ่งต่อสาม เราได้ไหมช็อตนี้ อ่า ได้นะครับหนึ่งต่อสาม ไปอีก เนี่ยอย่างชุดอย่างพวกเนี้ย ถ้าเราอ่านแท่งเทียนเป็นโซนโซนเนี้ย เราก็เล่นได้นะครับเนี่ย แท่งชุดเนี้ยเล็กๆ อ่า ตรงนี้กลับมา retest เข้านะครับ ใต้ low ก็ได้ อย่างชุดกลางเทรนอย่างเงี้ย เราจะไม่เก็บ ที พี เยอะนะครับ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อหนึ่ง อย่างเงี้ย ก็พอแล้วนะครับ อย่างเห็นจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย เราโดน เอส แอล นะครับเนี่ย ช็อตเนี้ย เราเข้าตรงประมาณโซนนี้ ก็โดน เอส แอล ช็อตนี้ไป แล้วเขากลับ แล้วเขาก็กลับขึ้นมานะครับ พอกลับขึ้นมาเสร็จเนี่ย ยืนตรงนี้ได้ เราเปิดเพิ่มแล้ว เอส แอล ไว้ใต้ low ตรงนี้ ก็ไปยาวเลยนะครับ ช็อตนี้ก็ไปยาวเลย ก็จะมีจุดเข้าตรงนี้อีก ที่เขากลับมา retest อีกรอบนะครับ นี่นะครับ ยาวไปเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ใช้การตี trend line ช่วยก็ได้นะครับ ในการตั้ง ที พี เอส แอล ใต้นี้ไว้ แล้วก็เขาขึ้นไป เอส แอล ใต้นี้ใต้ใต้ใต้ห่างนี้ตามไปเรื่อยๆนะครับทำเป็น trailing stop ไว้ก็ได้ พอตามขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เรามาเห็นตรงจุดเนี้ยที่เขาทำ low มาแล้วก็ตีแบบนี้ ขึ้นมา นี่นะครับ พอขึ้นมาเจอแท่งนี้เขาทำใหม่ก็เลื่อนมา เลื่อนมาเรื่อยๆ แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆ เราจะทำ อาร์ อาร์ ได้ไกลขึ้นนะครับ ทะลุนี้มาเราก็ออก ตรงนี้กลับมาเด้งนะครับ กลับมาเด้ง จุดเข้าตรงนี้ เอส แอล จะไกล แล้วก็เอา เอส แอล ไว้แค่ตรงด้านบนนี้นะครับ เพราะว่าเขามีแรงขึ้นค่อนข้างสูงนะครับ ที พี หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ กลับมา retest เอากดผิดนะครับ ตรงนี้กลับมา retest นะครับ โดน เอส แอล นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก อีกไม้หนึ่ง เอส แอล ใต้ low หนึ่งต่อหนึ่งได้นะครับ แบ่งระยะ ที พี ครับ ช่วงแรกๆของกราฟเนี่ยให้ ที พี ค่อนข้างสูง หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม แต่ว่าพอช่วงปลายเทรนแล้วให้แค่ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็พอแล้วนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง อ่า นี่ทะลุมากลับมา retest อ่า เราก็ได้เข้านะครับ เอส แอล ที่ low ก่อนหน้าครับ จุดโฟกัสก็คือตรงเส้นสีฟ้าเราเนี่ยแหละ ที่เราจะมาดูว่าเราจะเทรดยังไง อ่า ตรงนี้ อ่า หนึ่งต่อหนึ่งยังได้อยู่นะครับ ทะลุขึ้นมาแล้ว กลับลงมา สีแดงอย่างนี้ก็ไม่เข้าทำลึกไป อ่า ขึ้นมาอย่างนี้ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะได้เล่นแล้วครับ เพราะว่าเราน่าจะรู้แล้วว่าเขาเป็น sideway นะครับ การดู sideway ก็ง่ายๆ ก็ตีกรอบ เนี่ย เขาไม่ได้ทำงาน high เพิ่มนะครับ เขาไม่ได้ทำ high ที่สูงกว่าเดิม หรือ low ที่ต่ำกว่าเดิม หรือ low ที่สูงขึ้น อย่างนี้ low สูงขึ้นจริงครับ แต่ว่า high ไม่ได้สูงขึ้นนะครับ ก็ลงมาอยู่ดี กลับขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแล้วกลับมา retest ช็อตนี้โดน อ่ะ โดนไหมยังไม่โดน เพราะว่ามันไม่ได้เกิดแท่งเขียวนะครับ ลืมบอกไปว่าเราใช้การ อ่า เป็นแท่งเขียวในการเทรดด้วยนะครับ ในแต่ละจุดเป็นแท่ง confirm เนี่ย แท่งเขียวแท่งแดงเนี่ย ถ้าเขาจะไปส่วนใหญ่ผมจะเข้าเห็นไหมครับ จุดเข้าจะอยู่ตอนที่เกิดแท่งเขียวแล้วนะครับ เกิดแท่งเขียวแล้ว อย่างเงี้ยครับ เกิดแท่งเขียวทะลุขึ้นมาแล้ว ก็คือไม่ได้เข้าตรงจุดที่ retest นะครับ อย่างตรงเนี้ยขึ้นมาเนี่ยเกิดเขียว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 แล้วก็ buy ขึ้นไปตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยตรงนี้แท่งเขียวเหมือนกัน อ่า ตรงนี้ไม่ได้เข้านะครับ นี่ไม่ได้เข้า พอแดงทะลุลงมาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย เรารอให้เกิดแดงอีกใช่ไหมครับ เราจะได้เข้าตรงนี้นะฮะ โอ้ลึกอยู่เหมือนกัน เอส แอล ที่ low ที่ high ก่อนหน้านะครับ ก็ ที พี หนึ่งต่อสาม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดู time frame ที่เล็กลงกันนะครับ เอ็ม สิบห้า เป็นยังไง เนี่ยนะฮะ ระบบเทรดในแต่ละ time frame มันถึงต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ มันไม่ได้เท่ากันนะครับ มันจะเทรดยากมากนะครับ ตรงนี้ทะลุไปแล้วเงี้ย แล้วก็ทะลุไปเลยบางทีไม่มี retest กลับมา ช็อตนี้มีนิดนึง เราจะมองไม่เห็นเลยในจุดเข้าของเรานะครับ อย่างนี้ก็เลยต้องปรับใช้นะครับไอ้อย่าง time frame เอ็ม สิบห้า เนี่ยเราก็ต้องปรับ indicator ใหม่นะครับ ตั้งค่าใหม่ หรือถ้าใครอยากได้ระบบเทรดสั้นก็ไปดูในแต่ละ อี พี ที่ผมทำไว้ก็ได้นะครับ จะเห็นว่าเราจะเทรดยากนะครับใน time frame สิบห้า เนี่ย ด้วยระบบระบบเดียวกันเนี่ย เห็นไหมว่าเทรดยาก อ่า โอเคก็ประมาณนี้ครับ คอนเซปต์ยังไงก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้นะครับ เทรดใน เอช โฟร์ อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เอช โฟร์ อย่างเดียว แต่ถ้าจะเทรดใน Day ได้เนี่ยก็ดีเลยนะครับเนี่ย เทรด Day ได้เหมือนกัน เพราะว่านี่คือเส้น สองร้อยห้าสิบ นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ buy ขึ้นไป แล้วก็กินคำโตๆไปเลย อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ในระหว่างทางใช่ไหมครับ เอช โฟร์ มันจะมีการกลับมาเนี่ยได้เล่นแทบทุกวันอยู่แล้วนะครับ หลุดลงไปกลับเข้ามาเนี่ย sell ลงไป กลับเข้ามา sell sell เนี่ยกลับเข้ามาใกล้ขอบเนี้ย sell นะครับ นี่กลับเข้ามากลับเข้ามาเราก็ได้ buy นะครับ ทะลุลงไปกลับเข้ามาไม่ลงต่อ แล้วก็ cut ทิ้งไปตรงนี้ sideway แล้วเขาก็เปลี่ยนเทรนนะครับ เปลี่ยนเทรนอย่างเงี้ย ย่อลงมาอย่างเงี้ย ถ้าอ่าน price action ตรงนี้ได้ก็ไปต่อ อ่า เราก็ให้โฟกัสฝั่ง buy แค่นั้นนะครับ หรือจะใช้แนวรับแนวต้านในการเทรดเป็นเพื่อเป็นตัวเสริมก็ได้ตรงเนี้ย อ่า จุดเข้าเราตรงนี้ อ่า สมมติเราใช้แนวรับ เห็นตรงนี้มีการกองของราคา เราก็ใช้แนวรับในการเทรดเข้ามาช่วย พอรับอยู่เกิด price action แดงกิน เออเขียวกินแดง ก็ buy ขึ้นไปแค่นั้นเอง ขึ้นไปเสร็จ ที พี ยังไงนะครับ ตีเส้นนี้ อย่างนี้ก็ได้ พอตีเส้นนี้มาเนี่ยเขาเบรกขึ้นไปอีก แล้วก็ลบเส้นนี้ออก ตีชันขึ้นไปอีก เห็น low ตรงนี้ก็ตีใส่ low นี้นะครับ เนี่ย low นี้ ตีใส่ low นี้ ก็ออกตรงนี้ แค่นั้นเอง นี้กลับลงมามีการกองของราคาอีก แล้วก็เบรกขึ้นไป เราก็โฟกัสฝั่ง buy ก็ตีแนวรับไปตรงนี้ก็ buy ขึ้นไป buy ขึ้นไปนะครับเนี่ย ตรงนี้ยิ่งเน้นๆเลยนะครับ ตรงชุด sideway เนี่ยเราก็จะไม่ได้เทรดเพราะเขาทะลุลงมาใช่ไหมครับ แล้วเขากลับขึ้นมาเนี่ยเขาไม่มีไม่ได้ไปทำการทำแท่งแดงที่ใหญ่กว่าข้างบนเนี่ยข้างบน เราก็เลยไม่ได้ sell นะครับ เพราะมันสวนเทรนเรา สังเกตเส้นก็ได้เส้นถ้าเส้นเป็นแนวนอนเนี่ยเขาจะ sideway แต่ถ้าเส้นมีองศาเฉียงเนี่ยเราจะ sell ได้อย่างปลอดภัย อย่างสมมุติว่ากลับทะลุลงมาแล้วเนี่ยกลับไปชนกรอบเราก็ sell นะครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูโซนโซนใกล้กราฟล่าสุด อันนี้กราฟปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ เราก็วางโซนไว้เลยพอทะลุลงมาแล้วเขาก็ขึ้นมาชนตรงนี้แล้วก็ร่วงลงไป แล้วก็วางโซนตรงนี้ไว้ ถ้าขึ้นมาอีกเราจะ sell สมมุติว่าเราไม่เห็นกราฟชุดนี้เลยนะครับ เขาขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เกิดแท่งแดงตรงนี้เรา sell ลงมาฟึบเพราะว่าเขาทะลุเส้นเขาจะต้องไป retest เส้นสีฟ้าเราอยู่แล้ว ก็ sell ลงไป พอ sell เสร็จ อ่า เกิดแท่งเขียวแล้วดีดกลับขึ้นมาแล้วก็ปิดออเดอร์ ปิดตรงโซนแนวรับ แนวรับตรงเส้นตรงนี้นะครับ ก็ปิด ตรงนี้ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็มาปิดตรงแนวรับตรงนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็รอรอรอไป แล้วก็กราฟก็กลับขึ้นมา ถึงโซนนี้อีกแล้ว เราก็ sell ลงมา แค่นั้นเอง sell ลงมาแล้วก็มาปิดที่แนวรับเดิม ตรงนี้นะครับ พอกราฟกลับขึ้นไปเนี่ย ในโซนนี้เขาทำการ sideway ตรงโซนนี้แล้วก็ทิ้งสีแดงลงมานะครับ เราอาจจะ sell ตรงนี้นะครับ แล้ว เอส แอล ที่เส้นสีฟ้าตรงนี้ กราฟก็ลงไป แล้วก็ตีโซนนี้ไว้ ถ้าขึ้นมา ถ้าขึ้นมาตรงนี้เราจะ sell พอเกิดแท่งแดงอย่างนี้เราก็ sell เอส แอล ที่เส้นสีฟ้านี้นะครับ ตรงนี้อาจจะโดน เอส แอล ไป แล้วก็เราค่อยเข้าใหม่ก็ได้นะครับ sell ตรงนี้ก็ sell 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 นะครับ ขึ้นมาใกล้สีฟ้า sell ถ้าจะปลอดภัยก็คือ เอส แอล ด้านบนเลย เราจะปลอดภัย บนขอบสีฟ้าด้านบน เอส แอล เอส แอล sell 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 นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็ sell อีก ขึ้นมาชนตรงนี้ก็ sell อีกนะครับ แต่อย่างชุดตรงนี้นะครับเขาทำยก high เอ้ยยก low ขึ้นไปแล้วนะครับ ยก low ขึ้นไปแล้วเหลือแต่ว่าเขาจะทำ high ไหมนะครับโดยประมาณนะครับ ถ้าเขาทำ high นี้ได้เราค่อยไป sell ตรงตรงโซนนี้นะครับผม sell ตรงโซนนี้มานะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็นำระบบไปลอง backtest ดูนะครับ หวังว่าจะทำให้ท่านได้กำไรมากขึ้นจากการใช้ระบบนี้นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ